สวัสดีค่ะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปแรนดอมสั้นๆ ในหัวข้อที่ว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปกับเรื่องของคุณนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ด้วยเป็นแนวทางนะคะ เขาจะทำอย่างไรเปาวุ้นจิ้นก็คือให้ความเที่ยงตรง ให้ความยุติธรรม ให้ความถูกต้องนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เขาไม่เคยยุติธรรมกับคุณเร็วๆนี้คุณจะได้รับนะคะ เหมือนเขามาพิจารณาไตร่ตรองนะคะ กว่าจะได้มาเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่านะคะ กว่าจะได้คุณมานะคะ ก็แสนสาหัสนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆแน่นอนนะคะ แล้วก็เขาบอกว่านะคะซามูไรนะคะก็เหมือนกับการที่เขาเองจะต้องต่อสู้นะคะ เพื่อให้ได้คุณมาฝ่าฟันนะคะ อุปสรรค หรือก่อนหน้านี้คุณเองอาจจะเป็นคนที่ทุ่มเทมากๆนะคะ เขาเห็นหมดแล้วนะคะ ว่าคุณทำอะไรให้เขาบ้างนะคะ ไม่ยอมรับผิดก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่ไม่ยอมไม่ยอมรับผิดเลย ไม่ยอมง้อไม่ยอมไม่ยอมเห็นใจของคุณนะคะ แต่ตอนนี้เขาน่าจะเขาดีขึ้นแล้วเขาได้อะไรนะคะ ในบทเรียนครั้งนี้แล้วนะคะ ก็เร็วๆนี้คุณจะได้รับข่าวดีจากเขานั่นเองนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ บ๊ายบาย